สบายดีครับพี่น้องครับวันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ เพิ่นบอกว่าการได้ให้อาหารช้างนี่อย่างโดยเฉพาะ
ให้หยิบเอา
การที่ได้ให้อ้อยนี่ ถือว่าเป็นสิริมงคลหลายเด้เพราะว่าอ้อยนี่เป็นพืชมงคลครับยามงานแต่งงานยามงานบุญงานบวชงานอีหยังนี่ เพิ่นสิเอาอ้อยเด้ มาเป็นเอ่อเครื่องมงคลเนาะ
อ๋อนี่มากินแล้ว
เป็นต้นอ้อย เชื่อกันว่าให้ได้อ้อยนี่ชีวิตก็สิหอมหวานนี่เฮ็ดอีหยังก็อยู่สูงสุดเพราะว่ายอดอ้อยเด้อพี่น้องเด้อเวลาเฮ็ดบุญ เวลาพาขวัญเวลาอีหยังต่าง ๆ นี่ ยอดอ้อยสิอยู่สูงกว่าหมู่ครับ ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนี่แหละครับ พี่น้องครับ การได้ให้อ้อย เพิ่นว่าถ้าได้ให้เก้าสิบเก้าข้อเก้าสิบเก้าชิ้นนี่ถือว่าชีวิตสิมีความก้าวหน้าเด้นี่อ
เขาจะป้อนกันนะเนี่ยเขาป้อนอ้อยกันนะเนี่ยเนี่ยเขาป้อน
ี
ก็เริ่ม
อ้อยกัน
ก็เริ่มให้กันแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ้อยนี่ปลูกอยู่สุรินทร์บ่ครับนี่
ค่ะ
เขาป้อนกันนะ
เออมันมันคุยกันได้อะ
เออ ถือว่า
สื่อสารกันได้
เป็นพืชนะครับ มงคลมากๆเลยนะครับ วันนี้ที่ได้มาให้อ้อยกับช้างเนาะโอ้ชีวิตสิหอมสิหวานสิสดสิชื่นเนาะ
ใส่ใส่ตะกร้าให้หน่อยค่ะ
เออ
เขาส่งเสียงหากันนะ
มีสาวหยังแน่ครับวันนี้ครับ สาวนี่ชื่อจังไหนครับ ถุงเงิน อันนี้สาวแป้ง ถัดไปเนี่ยสาวหยังก็ครับสาวขวัญเนาะสามสาวนึกว่า โอ้ นึกว่าวงสาวสาวสาวครับสามสาวเด้
สาวเหรอ
สามสาวสามสาว
ตายไอ้พังใช่ไหมพัง
เออ
จ้า
มีเพื่อนเป็นเพื่อนกัน
นี่
โอ้ ใส่นุ่งผ้าไหมมาให้อาหารช้างพร้อมพี่น้อง
เขาไปแล้วมีความสุขเขาคุยกันเนี่ย แล้วอาหารที่ราชมงคลนี้เนี่ย
โอ้เสี่ยงไว้ก็เป็นบ่นี่ เจ้าเสี่ยงไว้บ่
ยังไปได้
เสี่ยงไว้ก่อนบ่นี่อ๋อ
อยากให้ปอก
เขาเอิ้นว่าตุนไว้เนาะ
ยังมี
ตุนแล้วก็ยำเทื่อเดียวเนาะ
ก็มาเรียนกับพวกนี้ก็ไปเออช้างมีประโยชน์
อ่า บ่ยำยากดอกเนาะนี่เนาะ
มาถามมาคุย
พอได้ไปจัดแขว
นี่นี่โตโต้เห็นไหมเขาเขาตุนไว้
ก็ฝึกก็ฝึกเขาเขาฝึกแล้วน่ารักทุกทุกคน
เออ นี่พี่น้อง
เขารู้จักคนด้วยเนาะ
เครื่องไว้เหรอ
โอ้ช้างนี่ฉลาด เป็นสื่อการสอนอย่างดีเนาะ เออช้างที่มาจากเชียงใหม่
ปาดนี่
จาก
นี่
อะไร
โอ้รับไว้แล้วก็เสี่ยงไว้ก่อนได้นี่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 เสี่ยงไว้เสียมบาทเดียวบ้านเถอะโอ้ยอย่าสุโลภเด้ออย่าสุโลภเด้อ
ต้องต้องปลูกหญ้าเองไหม
นี่นี่ตัวเนี้ยโตโต้ตัวตัวนี้ไม่ยอม
โอ้
ตุนไว้
ตุนไว้ก็เป็นเนาะ เฮ้ยกินไปขี่ไปกับพ่อมบ่นะ โอ้คักแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่วัดเผื่อเผื่อจะได้
วันหลังต้องมีตะกร้าแบบนี้มาสักสองสามใบหน่อยนะคะ
ให้มีอาหารช้าง
ปลาแซ่บบ่แซ่บบ่ ถามเพิ่นได้บ่ครับว่าแซ่บบ่ แต่แต่ละแต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละอันก็ไม่เหมือนตัวละตัวก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ถือว่าเป็นช้างเผือกไหมครับ เนาะ ปาด กินอ้อยแต่เช้าแท้ เอออย่าลืมไปตรวจเบาหวานเด้อพ่อหนาเด้อกินอ้อยหลายๆนั่น แซ่บบ่น้อ อ๋อ
วิ่งแย่งกันใหญ่เลยพี่ตูนกัน
แซ่บแท้แซ่บแท้ จักมื้อเพิ่นยังอาบน้ำเที่ยหนึ่งครับ อาบวันละสามเวลาเลยบ่ครับนี่ ปาด โอ้ เบิ่งง่วงเพิ่นพี่น้อง
ในนั้นก็ลง
อ่า อันนี้เป็นแท็กซี่ช้างนะครับเป็นกิจกรรม ของจังหวัดสุรินทร์ครับทุกเสาร์วันเสาร์ครับ เพิ่นก็สิเอาช้างครับมา อ่าให้บริการนั่งนะครับชมเมืองชมตลาดนะครับ แท็กซี่ช้าง ช้างเมืองสุรินทร์พี่น้อง เอา ถ่ายทอดให้เห็นอยากให้คิดฮอดอยากให้คิดถึงอีหยังนี่ อันนี้บ่แม่นอ้อยเด้ออันนี้บ่แม่นอ้อยเด้อ โอ้อยากให้คิดถึงอยากให้คิดฮอดช้าง เมืองสุรินทร์บ้างเด้อพี่น้องเด้อวีหงวาบวาบเอา สำนี้แหละขอบคุณครับ